สวัสดีครับ ไม่รู้เสียงจะได้ยินหรือเปล่านะ วันนี้จะพอดีเดินผ่านร้านมาเที่ยวญี่ปุ่นก็เลยผ่านร้านขนมเจ้าฮิตเจ้าดังที่เขาฮิตกันแบบกระหน่ำเมืองไทยประเทศไทยชาวบ้านมาต้องซื้อ ประเทศจีนมาต้องขนทุกคนขนกันเยอะแยะมากมายขนกันซื้อกันกลับบ้านไม่รู้ซื้ออะไรนักหนา ไอผมก็คิดว่าเฉยๆนะกับการที่เป็นซื้อขนมจาก ที่เนี่ยถามว่า ญี่ปุ่นอ่ะเป็น ประเทศที่เอาใจใส่เรื่องขนมนมเนยมาครับและขนมที่พูดถึงตอนนี้ก็คือ ไอ้ นิวยอร์กชีส นิวยอร์ค Perfect Cheese ซึ่ง ผมยังไม่รู้ไม่เคยกินเลยนะรสชาติเป็นยังไง แล้วก็บังเอิญว่าเดินผ่านร้านแล้ว คนน้อยเมื่อเช้านี้เดินผ่านแล้วคนน้อยคิวน้อยประมาณสัก10 กว่าคนก็เลยแบบเอาวะ ลองต่อคิวซื้อกับเขาดูว่า อยากลองให้ดูว่ามันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงที่เขาฮิตเขาชอบเขาต้องซื้อฝากนั่นคือเห่อตามกระแสหรือมันอร่อยจริงหรือมันจะเป็นยังไงนะ เนี่ยครับดูแพคเกจจิ้งเขาก่อนนะอันดับแรกถุงเนี่ย ดูถุงดิทองอลามมาเลยอ่ะซึ่งปกติแล้วประเทศญี่ปุ่นน่ะเขาจะไม่แจกถุงจะไม่อะไรใช่ไหมตรงเนี้ยคือมีถุงอะไรเขาก็ต้องซื้ออ่ะถ้าเกิดอยากได้ซื้อของอ่ะ เขาก็จะแจกมีถุงแบบนี้ แล้วถ้าเกิดเมื่อคุณซื้อถุงแบบนี้เสร็จเขาก็จะบอกว่าคุณต้องการจะ ซื้อต้องการถุงเล็กๆซอยย่อยไหมเหมือนว่าที่เมื่อเช้าที่ผมเห็นนะอย่างชาวจีนมาชาวจีนบางคนซื้อแบบ20-30 กล่องอ่ะไม่รู้ซื้อไปขายมั้งผมว่า20-30 กล่องอ่ะเยอะมากแล้วต่อคิววนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีก 2-3 รอบทำผมไม่แปลกใจว่าทำไมของถึงหมดเพราะพี่จีนเขาซื้อกัน ทีนี้พอดูถุงนะถุง luxury หรู high มากเฉพาะค่าถุงนี่คงจะแบบ หลายบาทแล้วล่ะนะคุณดูนะ ถุงนี่คือแบบ ดูดีมีชาติตระกูลมาก นี่นะนี่อันนี้คือสภาพยับเยินนะผมซื้อมาตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็บ่ายละมาเที่ยวอยู่ดิสนีย์แลนด์แล้วก็ ว่างๆก็นั่งรีวิวให้ดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง เสียงอาจจะดังนิดหน่อยผมว่านะแต่อาจจะพอได้ยินแหละก็ดูลักษณะนี่ หรูอะดูดี เรามาดูแพคเกจจิ้งข้างในกันว่าเป็นยังไงอันนี้นะผมซื้อเมื่อเช้าผมซื้อมา2 อัน ก็คือ1เจ้านิวยอร์กชีส อันนี้ กับ เจ้า อันนี้ ซึ่งเป็น เค้กชีสเค้กอีกตัวหนึ่งลูกสาวอยากกินก็เลยซื้อมา ในขั้นตอนการซื้อพอซื้อเสร็จลูกพนักงานก็จะโชว์ให้คุณดูนะคุณซื้อตัวนี้นะ วันหมดอายุวันนี้นะ ข้างหลังกล่องก็จะมีวันหมดอายุเหมือนกันตัวนี้ ใช่ตรงไหนวะ ตรงนี้มีวันหมดอายุ ซึ่งสิ่งที่ผมซื้อมาตอนเนี้ย เป็น 12 ชิ้นไหม จำไม่ได้ว่าจะกี่ชิ้น มันจะมีขนาดตั้งแต่กล่องเล็กๆ 5 ชิ้น 8 ชิ้น 12 ชิ้น 15 ชิ้น ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนผมซื้อมากล่องเนี้ย 1,700 1,700 1,800 เยนโดยประมาณ 1,700 1,700 1,800 เยนโดยประมาณนะครับ ตัวเนี้ยนิวยอร์กชีส 12 ชิ้นน่าจะเปิดดูจำไม่ได้ชัดเจนเหมือนกัน แต่อันนี้ก็คือข้างในเป็นชีสเค้กนี่ประมาณ 760 เยน เดี๋ยวนะดูบิลก่อนแป๊บนึง อ่ะ นี่ไงเจอบิลละ นี่ นิวยอร์กชีส นี่นะครับ ตัวหนึ่งนี่กล่องแรก 1,749 เยนยังไม่รวม tax นะครับ 1,749 กับไอตัวเจ้าชีสเค้กตัวเนี้ย 775 เยน ตัวเนี้ย เนี่ยบิลนิวยอร์กชีสเค้กซื้อเมื่อเช้า ของจริงนะเนี่ยมีบิล เดี๋ยวแถมบิลให้ในกล่องด้วยใคร CF ไม่ใช่ไม่เกี่ยว มาดูอันนี้ 1,700 ซึ่งถ้าเกิดจริงๆนี่ กระดาษกาว สีทองอร่ามมาอีกแล้วครับ แกะ ถ้าเกิดจริงต้องแกะนะ Open up เอา Open up ด้วยนะ แกะนี่ผิดนะ กินไม่อร่อยเลยนะ ต้อง Open up ใช่ไหม เออ เขาบอกต้อง Open up นะ คุณต้อง Open up นะ คุณดึงลงไม่ได้นะ เออ ฉีกเงี้ยไม่ได้ Open down ไม่ได้ อย่างเงี้ยไม่ได้ ผิด ต้องเห็นโลโก้ Open up ถูกปะเนี่ยเขาเขียน Open up เห็นปะ Open up ห้ามถีบลง เออ โอ้แกะยากของแพง
Open up มัน
แต่แพงจริงชิ้นละ30
อ๋อมัน
35 บาทอ่ะ
Open up มันหมายความว่าเปิดได้ไม่ใช่แบบเปิด
อ๋อ
หมายแบบเวลาฝรั่งเขาให้ลูก baby ใช่ไหมเขาบอก open up แล้วก็เรียกลูกอ้าปาก
อ๋อเหรอ ไม่ใช่ให้เปิดทางนี้อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม ทำไมคอยความรู้นะภาษาอังกฤษอ่ะ
พ่อหนูจะไปเล่นอินเดียนะ
เชิญจ้ะ เปิดในกล่องมา เอ้าไม่มีสีดำไม่ใช่ <laughs> อยู่ฝั่งนี้
อินเดียน่าจะเป็นมันแบบ ร้ายแล้วก็ยิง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 
นี่ 3
แต่มันต้องเล่นหน่อย
หรูไฮไหม ทองอลาม 3 2 6 3 9 3 12 12 packaging มาอย่างนี้ ถ้า packaging นี่เกิน 50% นะ ยังเปิด packaging มาเสร็จนะครับ มีนี่อีก มีกิ๊กกีการ์ดสีทองมาอีกแล้ว ดูดิ มีการ์ดสีทองมาด้วย บอกอะไร บอกลูกขนม
ไหนเชฟ
นี่คืออะไรเชฟเหรอ มีเชฟที่ผู้มารังสรรค์ไอ้นี่มั้ง นี่ มีรายชื่อเชฟผู้มารังสรรค์ผลงานชิ้นนี้ชิ้นเอก ดู ไม่เสียเวลา นี่คุณดูนะ แพคเกจจิ้งหรูจริงๆอ่ะ ดูนะ หยิบออกมาหนึ่งชิ้น หยิบมาหนึ่งชิ้นปุ๊บ หยิบมาหนึ่งชิ้นข้างล่าง ยังมีแผ่นรองให้คงรูปอีกนะ มีแผ่นพลาสติกบล็อกให้คงรูปว่า ให้ขนมวางสวยอ่ะ เห็นนะ เนี่ย มีพลาสติกดำๆเนี่ย โอ้ เยอะจริงๆ เหมาะกับของฝากนะ ผมว่าของฝากก็ทำให้ดู หรูดูดี ดูมีชาติตระกูล นี่ มาแกะดู 35 บาทโดยประมาณ 30 น่าจะ 30 เพราะ 12 ชิ้น 12 ชิ้น 1,700 เยน ก็เกือบชิ้นละเกือบ 200 เยน ถูกปะ 2 4 2 4 6 250 เยนโดยประมาณ ก็ ตีว่า 30 35 บาท ฉีกไหม ต้องมีเพลงเปิดไหม ฉีกนะ หรูเหลือเกิน อ่ะ ฉีก สิ่งที่เห็น กับสิ่งที่คุณคิดจะเหมือนกันไหม อ่ะ สิ่งที่ผมคิดคือ มันน่าจะใหญ่กว่านี้ไหม สิ่งที่ผมเห็นคือ โอ้โห เล็กจังวะ นี่นะ มันเป็น หอม หอม อันดับแรกนะ หอมชีสเลยอ่ะ อันนี้เป็นชีสแท่งๆ เป็นชีสแท่งๆ แล้วก็มีแป้งเหมือนแป้งเครปกรอบๆ ใช่ไหมครับ คือลักษณะของแป้งอย่างเงี้ย ผมเห็นมันเห็นมานานแล้วนะ กับวัฒนธรรมญี่ปุ่นเป็น10 ปีที่แล้ว ก็จะมีขนมแบบเนี้ย อร่อยอร่อย รสชาติอร่อยอ่ะ แต่เนี้ยผมมองว่ามันเกิดจากว่า เป็นชีสอ่ะ แล้วก็มันเป็นของใหม่ หอมครีม หอมครีมชีสเปรี้ยวๆ รสชาติ ชิมเลยดีกว่ารสชาติเป็นไงนะ ไม่หวาน ไม่เค็ม ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวออกชีสจัดนะครับ แต่ว่าแป้งเนี่ย แป้งตัวเนี้ยมีความกรอบ กรอบร่วน อร่อย แต่ก็ถามว่าอร่อยว้าวไหม ครีมเนี่ยครีมขาวๆเนี่ย ละลายเลยนะ เป็นครีมชีสละลายมีกลิ่นชีสอ่อนๆอร่อยไหมอร่อยหวานมากไหมไม่หวานมาก แต่ถึงขั้นอย่างที่เจ้านายผมบอกว่า ถึงขั้นต้องแบบต้องกินให้ได้ไหมต้องกินเยอะๆไหมเป็น10กล่องไหมไม่อ่ะอันนี้ผมแค่กินเพราะผมอยากรู้ ว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ว่า เนี่ยเจ้านายผมหยิบไปชิ้นที่2ละ ไม่กินก็ได้แต่เธอกินในชิ้นที่2ก็ มีความพิเศษนุ่มลึกหรือเปล่า ไม่นะ ส่วนตัวผมว่าผมก็ไม่อะ เป็น ชีส ก็เป็นขนมอร่อยแต่อร่อยแต่แบบมากว้าวไหมไม่ว้าวส่วนตัวผมไม่ว้าวนะ แนะนำว่าใครอยากกินก็มีโอกาสลองดู ลองดื่มด่ำกับมันดูว่ามันว้าวไหมส่วนตัวผมนี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะผมก็ว่ามันอร่อยแต่มันก็ไม่ว้าวมาก มาลองอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ไม่เสียเวลา ตัวครีม ชีสเค้ก กล่องก็หรูมาได้อีกนะคุณดูนะ มีเชือกคาดนี้ด้วยนะครับเนี่ย มีเหมือนสติ๊กเกอร์ ปิดกล่องถ้าเกิดคุณจะเปิดมันคุณต้อง open up อีกแล้วนี่ คุณต้อง open up อีกแล้วนี่ ถ้าเกิดคุณจะเปิด เนี่ยครับต้องดึงตรงนี้นะ ความคิด packaging ความหรูหราของเขา ดึง หมุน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  ทบมาข้างหลังนี่ นี่โอ้โหเหมือนแกะอะไรนะ เหมือนแกะโบชุดแดงกลางคืน นี่ดึงอย่างนี้ให้เห็น นี่เป็นชีสเค้กเห็นไหมมีการ์ดทองอยู่แล้ว เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยชิม อ่ะเจ้านายชิมก่อน มีแค่1 2 3 4มี5ชิ้น มี5ชิ้น700กว่าเยนก็ชิ้นละ100กว่าเยนเหมือนกันก็พอๆกัน คือชิ้นละตกประมาณ35บาท กินว่า1คำอ่ะ จะว้าวไหมอันนี้จะว้าวไหม ว้าวไหม ก็ชีส <laughs> ก็ชีสเค้ก จระเข้หรือคน เอาจริงเอามาเอาเจ้านายผมก็ทำชีสเค้กอร่อยนะแต่ว่าทีนี้คือรู้แบบชีสเค้กการเปรียบเทียบกับที่เธอทำ โอ้ เขาบอกเขาทำอร่อยกว่างั้นผมไม่กินละเลิก ต้องกินละกลับไปให้เธอทำให้กินดีกว่า อ่ะเราไม่ได้ต้องลอง ซื้อแล้วต้องลอง ผมต้องละเมียดกับมันไหมอ่ะ เขาเรียกว่า maple cheese maple cheese นะครับ ไม่หอมนะ ไม่หอมชีสอ่ะไม่หอมชีสเลยอ่ะ มีไส้นิดหนึ่งรู้ป่ะ เป็นไส้คาราเมลมั้งหรืออะไรอ่ะหน่อยนึง แต่ความเป็นชีสหรือเปล่าคุณดูนะมันไม่นะมันเป็นแบบ เป็น sponge ฟูๆอ่ะแล้วมันแบบ ไม่ได้พิเศษแบบ อันนี้ก็ไม่ว้าว เฉยๆอ่ะ ไอชีสเนี่ยอันเนี้ยดีกว่าอันนี้รู้สึกอันนี้ยังรู้สึกแบบมีความกรอบมีความหอม ถ้ากินแบบ ต้องตั้งสติกินแบบกินโอมากาเสะ กิน imagine ภาพตามว่ามันทำยังไงนมรีดนมจากเต้ามาทำชีสแล้วมาทำขนมเชฟสามคนนี้ เชฟสามคนนี้มานั่งทำให้คุณกินอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะได้แต่อย่างเงี้ย ผมว่าธรรมดาอันนี้ธรรมดาเข้าไปอีก ถือว่าแต่ถ้ามุมมองกลับกันนะ ถ้าซื้อเป็นกล่องของฝาก เพื่อน กับราคา700 เยน200ตีประมาณ200 บาท ฝากเพื่อนที่เมืองไทย น่ารักดีก็โอเคหรือไม่คุณจะซื้อนิวยอร์คชีส ตัวนี้กล่องละ5 ชิ้น ก็5 ชิ้นก็5 3 4 15ก็ตกกล่องละ500 บาท5 ชิ้นเป็นกล่องเล็กๆฝากเพื่อนอ่ะ ผมก็ว่าโอเคอยู่สำหรับเพื่อนที่อินกระแสนะก็เห็นว่าผมอันนี้ผมไม่รู้จักเลยนะแต่พอมาเที่ยวเห็นคนนู้นคนนี้ดิ พวกกันโอ้ยหาซื้อยากมากซื้อไม่ได้ของหมดของต่อคิวเป็นชั่วโมง พอดีบังเอิญผ่านผมก็เลยแบบซื้อมาลองกินดู อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เจอแล้วมาแชร์นะครับถ้าใครสนใจยังไงก็สั่งซื้อที่ผมได้ไม่มี ซื้อแค่นี้แหละหมดแล้วยังไงก็ ลองฝากเพื่อนซื้อมาเที่ยวแล้วซื้อกินเขาเลิกคิดอาจจะต่อคิวน้อย เร็วหน่อย ก็ลองผ่านมาซื้อกินดูนะครับ5 ชิ้นก็ได้ลองดูรสชาติยังไงวันหลังวันหน้าวันโน้นวันนี้เจออะไรแปลกๆจะมารีวิวกันใหม่ วันนี้ไปก่อนละสวัสดีครับเสียงอาจจะดังนิดหน่อยนะเพราะอยู่ในสวนสนุก ถ้าไม่ได้ยินก็เปิดเสียงดังๆเอาแต่ถ้า ไม่ได้ยินเลยเลยก็ปิดเสียงแล้วก็เปิดให้ YouTube มันรันไปด้วยนะครับสวัสดีครับ